สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง หมออั้มฝากเพื่อไทยเร่งแก้รัฐธรรมนูญ ป้องสวเลือกนายก แล้วยุบสภา คืนความเป็นธรรมให้กับก้าวไกล ภายหลังจากที่พรรคเพื่อไทยฉีก MOU ประกาศแยกทางพรรคก้าวไกลเพื่อมาจัดตั้งรัฐบาล เนื่องจากพรรคก้าวไกลไม่ยอมลดเพดานเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 112 นั้น ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นวันที่ 2 สิงหาคม นายแพทย์อิราวัต อารีกิจ หรือหมออั้มโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ใจความว่าแก้มาตรา 112 แก้รัฐธรรมนูญ อะไรก่อนอะไรหลัง โดยเฉพาะเรื่อง 112 ถ้าก้าวไกลแถลงลดเพดาน พรรคเพื่อไทยในฐานะผู้เจรจาจะได้คุยง่ายขึ้น แต่เมื่อไม่ปรับลด ถือจุดยืนตรงนี้ก็เป็นข้อดีของก้าวไกลในการเลือกตั้งครั้งหน้า เพราะมั่นคงในเรื่องนี้แบบยอมหักไม่ยอมงอ โดยอาจชนะการเลือกตั้งแบบถล่มทลาย แต่ไม่มีอะไรรับประกันว่าจะจัดรัฐบาลได้ ต่อให้สมัยหน้าแลนสไลด์ทั้งแผ่นดินก็ตาม หากยังตึงเพดาน 112 แบบไม่ลดลาวาศอก เวลานี้จึงต้องเป็นไปตามสูตรที่ออกมาคือ ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้าน ด้วยเรื่องนี้เรื่องเดียวที่ทำให้เจรจากับใครไม่ได้เลย และจากนี้หากเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจริงๆ สิ่งหนึ่งที่อยากฝากไว้ใน MOU ของสองพรรคนี้คือ ช่วยกันเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญ 2560 แก้ไขกระบวนการเลือกตั้ง ไม่ให้สวเลือกนายก แล้วรีบยุบสภา คืนความเป็นธรรมให้กับพรรคก้าวไกล ก้าวใหม่ อนาคต ในเวลานั้นถึงจะดีที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ